สวัสดีครับ Get Shop Review วันนี้กับเตียง Thaibull รุ่น โอ แอล ที สาม ดี หนึ่งสี่ห้า ขีดแปดศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับเดิมทีเนี่ยเราเคยมีเตียง โอ แอล ที สาม ดี หนึ่งสามห้า แล้วนะครับ ก็ก็จะมีหน้าตาคล้ายๆแบบเนี้ย น่าจะเหมือนกันแทบจะทุกอย่างเลยนะครับ ยกเว้นเรื่องของความสูงที่ตัวเนี้ยจะสูงกว่านะครับ ตัวนั้นจะสูง สามสิบห้า ตัวนี้สูง สี่สิบห้า นั่นเองนะฮะเรามาเริ่มกันที่อุปกรณ์ที่มีในกล่องกันก่อนนะครับ อุปกรณ์มันก็จะมีเตียงแบบนี้ มีที่เท้าแขนที่เราติดตั้งแล้วเรียบร้อย มียางรองกันลื่น หมอน กระเป๋าข้างเตียง มีผ้าปูเตียง แล้วก็มีถุงคลุมกันฝุ่นนะครับ แบบนี้ อุปกรณ์ที่มีในกล่องเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะฮะ ในส่วนต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องของขนาดของเตียงกันบ้างนะครับ เตียงตัวนี้เนี่ยจะมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร สูง สี่สิบห้า แล้วก็กว้าง แปดสิบ เซนติเมตรนะครับ สี่สิบห้า จริงๆไหมนะฮะ อย่างตรงนี้ที่เราเห็นประมาณ สี่สิบหก กว้าง แปดสิบ เป๊ะเลยไม่รวมแขน ก็เป็นประมาณนี้แหละนะครับ ในเรื่องของขนาด คือเราเราปรับปรุงสินค้าตัวนี้ให้มีความสูงเพิ่มขึ้น เพื่อให้เหมาะกับผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าเราได้ feedback ว่าสูง สามสิบห้า เซนติเมตรเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างจะเตี้ยไปนิดนึงนะครับสำหรับผู้สูงอายุ เราก็เลยปรับขนาดของโครงสร้างเนี่ยให้สูงขึ้น สิบ เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ในส่วนต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องของวัสดุของตัวเตียงตัวนี้กันบ้างนะครับ ส่วนที่สัมผัสกับพื้นล้อเนี่ยทำมาจากพลาสติกครับ ส่วนที่เป็นโครงสร้างเนี่ยทำมาจากเหล็กพ่นสีกันสนิมสีน้ำตาลเนาะ แล้วก็ตัวเบาะโครงสร้างจะเป็นเหล็กสานเป็นตะแกรงนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยมันจะเป็นไฟเบอร์ hard cotton แล้วก็มีโพลีเมอร์ไฟเบอร์ hard cotton ด้านบนเนี่ยมันจะเป็นหนังเทียมนะครับ แบบนี้นั่นเอง เราจะเห็นว่าหนังเทียมที่เขาให้มาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนถักแบบไขว้เนาะ มันก็จะทำให้ไอ้ส่วนที่เป็นผ้าปูเตียงที่เป็นหนังเนี่ยมันมีความทนทานมากกว่าการที่มันเป็นแบบผืนเดียวนะครับ หรือว่าเป็นแนวแนวทะแยง มันก็จะมีความทนทานสูงกว่านั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ในเรื่องของวัสดุ ในส่วนต่อไปนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของวิธีการใช้งานกันบ้าง เตียงตัวนี้เนี่ยเป็นเตียงพับที่สามารถปรับเอนได้ ก็สามารถปรับเอนได้ทั้งหมด หก ระดับด้วยกัน แนวระนาบนี่นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สูงสุดได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็อาจจะไม่ฉาก วิธีการปรับคืนก็คือปรับไปในทิศทางเดียวกันนี่แหละ นะฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับการปรับระดับ เดี๋ยวเราจะ สาธิตวิธีการพับ ตอนที่เราจะพับเนี่ย ให้เราสังเกตว่า ล้อ ทุกล้อของเราเนี่ยปลดล็อกแล้วหรือยัง สมมุติว่าถ้าล็อกนี่ให้กดลง ปลดล็อกคือเปิดขึ้นอย่างนี้เนาะ สำหรับล้อให้ให้สังเกตว่าปลดล็อกล้อให้หมดก่อนนะครับ แล้วค่อยพับ เราก็แค่ยกอันนี้ขึ้นมาอย่างนี้ เราจะเห็นว่าด้านข้างเนี่ยมันจะมีที่ล็อกอยู่ รูอย่างนี้ เสียบปุ๊บ ล็อก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ถุงคลุมกันฝุ่นเนี่ยคลุมเข้าไป ถุงคลุมกันฝุ่นเนี่ยมันจะช่วยให้เราไม่ต้องมาคอยทำความสะอาดเตียงบ่อยๆ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ใช้งานมันนานๆนั่นเองนะครับ เป็นประมาณนี้แหละนะครับสำหรับในเรื่องของวิธีการใช้งานในส่วนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสรุปความพิเศษของเตียงตัวนี้กันนะฮะทีนี้เรามาสรุปความพิเศษของเตียง Thaibull รุ่น โอ แอล ที สาม ดี หนึ่งสี่ห้า แปดศูนย์ ตัวนี้กันนะครับ อย่างที่เราเกริ่นไปตอนแรกว่า นี่คือเตียง โอ แอล ที สาม ดี หนึ่งสามห้า ที่ถูกปรับความสูงขึ้นอีก สิบ เซนติเมตรนะครับ ความพิเศษของเตียงตัวนี้จริงๆแล้วเดิมทีเนี่ยเตียง สาม ดี หรือเตียงโพลิเมอร์เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกในการนอนเนี่ยที่ที่อาจจะแตกต่างกันกับการ ใช้วัสดุอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยางพาราหรือว่าเป็นเบาะธรรมดา หรือว่าจะเป็นใยมะพร้าวอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้มันก็จะให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง ก็คือว่ามันจะให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างจะยืดหยุ่นดีนะครับ ถ้าถ้าหากว่าเราชอบเตียงนิ่มๆเนี่ยอาจจะต้องเป็นยางพารา ถ้าเราชอบเตียงแข็งอาจจะต้องเป็นใยมะพร้าว แต่ว่าตัวนี้มันจะให้ความรู้สึกที่ยืดหยุ่น ต่างกันนะครับ กับไอ้สองตัวที่เรา พูดถึงก่อนหน้านี้นะครับ มันก็จะให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งแต่ว่าก็จะเป็นการปรับปรุงจากของเดิมที่มันมีความสูงแค่ สามสิบห้า เซนติเมตรเนี่ย ซึ่งผู้สูงอายุก็อาจจะ feedback มาว่ามันเตี้ยเกินไปหรือเปล่านะครับ เราก็เลยปรับความสูงให้มันสูงขึ้นเป็น สี่สิบห้า เซนติเมตรนั่นเองครับ ก็ยังคงสัมพันธ์ในการนอนแบบ โพลิเมอร์แบบเดิม นะครับ แต่ว่าก็ก็ปรับความสูงเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ก็จะเป็นกว้าง แปดสิบ ไปก่อนในอนาคตก็อาจจะมีกว้างกว่านี้มาก็ได้นะฮะ ลองติดตาม Get Shop ต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ โอ แอล ที สาม ดี หนึ่งสี่ห้าแปดศูนย์ นะครับ หากว่าสนใจสินค้าก็สามารถสั่งได้ ไลน์ at Get Shop นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เก็ตช็อป ดอท คอม นะครับ มีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมก็ ไลน์ แอด ก็ได้นะฮะ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด หก สอง ห้า เจ็ด แปด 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 ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หากว่าชื่นชอบวิดีโอก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe Channel ให้ด้วย วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ